เนื้องามๆจ้า 2 โลพี่น้อง ข้อยแยกออกเป็นอย่างละโล เฮาจะมาเฮ็ดลูกชิ้นกันจ้าพี่น้อง มาจ้า มา มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เฮาเตรียมส่วนผสมแล้วหมดแล้ว เนื้อเฮาจ้ะ เนื้อ 1 โล แป้งข้าวโพด 3 ข้อยใส่แค่ 3 ปกติเพิ่นก็สิใส่ 4 เนาะพี่น้อง ข้อยก็สิใส่ 3 ช้อน น้ำตาลทราย 2 ช้อนจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ แล้วก็พริกไทยป่น ปกติเพิ่นใส่เคิ่งช้อน ข้อยก็สิใส่แค่ว่าบ่ถึงเคิ่ง ย้านบักหล้าเผ็ด แล้วก็เบกกิ้งโซดานะจ๊ะ ผงฟูเบกกิ้งโซดาล่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสล่ะจ้ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ข้อยก็สิ ส่วนผสมทั้งหมดพี่น้อง เฮาก็จะเอามาใส่ในน้ำนี่ หนึ่งถ้วยตวงนี่ เฮาก็จะใส่เข้าไปเลย ส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ทุกอย่างผสมลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างไปด้วยกันเลยจ้า พี่น้อง ทุกอย่างพี่น้อง ก็คนเลยจ้ะ คนให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ คนทุกอย่าง พี่น้อง เฮาก็จะใส่เนื้อจ้ะ ใส่เนื้อลงไปเลย ใส่เนื้อ 1 กิโลลงไปในเครื่องบด บดให้มันนั่นละเอียดเนาะพี่น้อง เนื้อที่เฮาเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆไว้จ้ะ บดให้ละเอียดเลย บดละเอียดแล้วมาจ้ะ ละเอียดจักนั่นแล้วเฮาก็เทลงเลยจ้า นี่ที่เฮาอันนั้นไว้พี่น้อง ที่เฮาผสมเครื่องปรุงทั้งหมด เฮาก็อย่าฟ้าวเทลงหมด ข้อยจะเอาใส่ทีละครึ่ง ใส่ทีละครึ่ง น้ำเย็นจัดเลยนะพี่น้อง น้ำเย็นจัดเลยจ้ะ แล้วก็จะปั่นต่อบัดนี้ ปั่นต่อแล้วก็เที่ยวเติมนะจ๊ะ ที่เฮาปรุงไว้ล่ะ ปั่นต่อเลยจ้ะ นะพี่น้องพอเริ่มแห้งพอเริ่มเข้าเนื้อเราก็ทยอยหยอดเนาะจ้ะทยอยหยอดส่วนผสมที่เหลือ ส่วนผสมที่เหลือเนี่ยจ้ะเราก็ทยอยหยอดลงไปแล้วเราก็ปั่นพี่น้องมาพี่น้องปั่นจนได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นอย่าให้มันร้อนให้มันแบบว่าเข้า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ให้เนื้อเหนียวจ้ะอย่าให้ร้อนเด็ดขาดต้องคอยเติมน้ำเย็นๆนี่ เย็นๆแล้วผสมกับเครื่องนี่หยอดลงไปจ้ะพี่น้องนะจ้ะก็ปั่นเลยจ้า พี่น้อง เบิ่งเฮาบดเหรอจนว่าเหนียวดิพี่น้องเนื้อเหนียวจนว่าละเอียดไหมพี่น้อง ละเอียดคักเหนียวพี่น้องบัดนี้เฮาก็เอาออกมานวด นวดแล้วก็สิใส่ช่องฟรีซจ้ะมาพี่น้อง ข้อยจะเอาออกแล้วมาใส่อันนี้ มาใส่บักเฮาแล้วก็นวดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอาออกมาแล้วเฮาสิมานวดก่อน นวดอีกรอบนึงแม่จ้ะเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วเพราะว่าข้อยค้างหม้อไว้ ค้างหม้อให้น้ำเดือดๆก่อนนะพี่น้องค้างให้เป็นน้ำซุปแม่จ้ะ เดือดๆแล้วมันเฮาก็มาผ่อนไฟลงให้มันเซาฟดแม่พี่น้องแล้วเฮาก็จะมาปั่นกันเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง นวดก่อนเนาะเดี๋ยวข่อยจะนวดได้แล้วแล้วเฮามาปั่นพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องน้ำเดือดคักแล้วบัดนี้ข่อยจะผ่อนไฟลง ผ่อนไฟลงพี่น้อง ผ่อนให้มันเซาเดือดแม่จ้ะ ก็คือว่ามันเป็นน้ำต้มแล้วบัดนี้เฮาก็จะปั่นปั่นเฮาก็เอาน้ำแข็งถิ่มลงให้มันเย็นจัดพี่น้อง ให้มันเย็น จัด น้ำเย็นจัดเฮาก็จะปั่น ปั่นเฮาก็เอาลงเดี๋ยวให้มันเซาเดือดกัน มากัน เนาะ ให้เซาเดือดเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ลูกชิ้นเฮาแตกไหมพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกชิ้นเฮาแตก ถ้าให้น้ำมันนั่น ถ้าให้น้ำมัน ให้มันอยู่ที่ แล้ว อยู่ในระดับ คงที่ไปเฮาจะมาปั่นเลย ปั่นถิ่มลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเลย เนียนดีเลยพี่น้องเนาะ ขึ้นจั่งซี้เลยเนาะพี่น้องกำขึ้นมาเทื่อละหลายๆ พี่น้อง ลงไปเลย ปั้นไปเลยจ้ะ เอาตามเฮาล่ะ ข้อยบ่ถนัดใส่ถุงมือเด้พี่น้อง เอาหน่วยใหญ่ๆ ก่อนเนาะ เนียนดี โอ้ เนียนดีจ้ะ เนียนดีพี่น้อง น้อยลงจักหน่อยนะ บ่หันใหญ่กะดอกจ้ะ พี่น้อง ลงเลยจ้ะ บ่ถนัดถุงมือเลยเด้อ บ่ถนัดถุงมือพี่น้อง เนียน โอ้ ดีดีดี พี่น้อง มันจะเป็นเอ็นนะจ๊ะ บ่ได้แบบว่า มันสิบ่เนียนแบบว่ากิ๊ก เพราะว่ามันสิมีเอ็นติดไหมพี่น้อง มีเอ็นติดหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ อันนั้นพี่น้อง เฮาก็จะปั้น ปั้น ข้อยบ่ถนัดใส่ถุงมือ ปั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาใจเย็นเฮาก็จะได้งาม บ่รู้ ข้อยใจร้อน ข้อยเฮ็ดอันน้อยบักใหญ่เด้พี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ มาพี่น้อง เราจะปั้นแล้วจ้ะ เราจะมาเบิ่งตอนที่ว่าเฮาปั้นแล้วแล้ว เฮาก็สิเอาน้ำเย็นจัดเลย ตักอยู่ในหม้อเฮานี่ ไปใส่แบบว่า ไปแช่น้ำเย็นจัดเลยพี่น้อง ประมาณ 5 นาทีแล้วเฮาก็แล้วพี่น้องจ้ะ ไป มาเบิ่งตอนแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เฮาจะต้มไว้นี่ประมาณ 15 นาทีแม่จ้ะ แล้วเฮาก็จะเอามาลงน้ำเย็นเด้อพี่น้อง เฮาจะเอามาลงน้ำเย็นเลย ประมาณว่าให้มันสุก อู้ พี่น้อง เด้งดีคัก มันจะมีเอ็นแหน่เด้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้เฮ็ดแบบว่า บ่ได้คัดเอาเนื้อแบบว่านั่น จ้ะ เอาลงเลยเด้อพี่น้อง เอาลงหมอกน้ำเย็น น้ำเย็นจัด จัดมากๆ นะ เด้งดึง เด้งดึงนะพี่น้อง เด้งดึง เด้งดึงเลย ซุมนี้ อันนั้นไปเด้อพี่น้อง นั่นล่ะ ส่ำนี้จ้ะ แล้วแล้ว ดูพี่น้อง งาม จ้ะ งามแฮง งามสวยงามมาก ลูกชิ้น เอ็นเนื้อ พี่น้องเอาเด้อ นี่ล่ะ เฮาก็เอาลงเลย ลงน้ำ นี่จ้ะ แช่น้ำเย็นไว้เด้อพี่น้อง เย็นๆ เย็นจัด เอาน้ำแข็งลงใส่ได้อย่างดี อันนี้ข้อยก็จะเอาน้ำก๊อก น้ำก๊อกอยู่นี่มันสิมีแบบว่าเฮาปล่อยจนว่าเย็นจัดเลยจั่งซี้นะพี่น้อง น่ะ เด้อพี่น้อง จ้ะ นี่ก็แล้วแล้วจ้าพี่น้อง ลูกชิ้น มีเอ็นผสมนิดหน่อย เพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดออก มีเอ็นมีมันผสม เฮาก็ตัดใส่ไปเลย เฮาสิมาผ่าเบิ่งเด้อพี่น้อง สิมาผ่าให้ซุมเจ้าเบิ่ง ผ่าให้ดูกันสดๆ เลย กระแสเนียนค่ะ ข้างนอกมันจะบ่ได้อันนั้น เบิ่งพี่น้อง เนียนดีจ้ะ จ้ะ นั่นล่ะ สุดยอดเลยจ้า นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็จะมาปั้นต่อให้แล้วเนาะ อันนี้ก็หัวก็ได้ครึ่งหนึ่ง ข้อยเลยมาเฮ็ดให้ซุมเจ้าเบิ่งนี่ล่ะ บอกวิธีกันง่ายๆ บอกวิธีง่ายง่ายๆ กันตามที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ตามนั้นเลยจ้าพี่น้อง ไปจ้า